เรื่องของน้ำเนี่ย อย่างเช่นตั้งแต่ตอนต้นเลยเนี่ยนะครับ เรื่องทุ่ง
พัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ในฐานะประธานกรรมการ ให้เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกจำนวน หนึ่งพัน ครัวเรือน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยจำนวน หนึ่งพัน ครัวเรือน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สุดท้ายขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนร่วมในการมอบ
เชิญสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัด
ขออนุญาตท่านรองหน่อยครับ ท่านเทิดศักดิ์แก้วเพ็งท่านธีรยุทธ์จันทร์อินทวงศ์ครับท่านรอง ท่านผู้บัญชาการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
ครับ อายะ อ่าป้าหลบนิดนึงป้าหลบนิดนึงหลบท่านผู้ว่านิดนึงครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าอ่า อ่าโอเค อ่าโอเคเอาเอานี้อันนี้มอบอันนี้เลยครับอ่ามีถ่ายรูปหันหน้ามาทางนี้นิดนึง
มองกล้องหน่อย ครับครับน้ำลึก น้องลึกครับ ครับ
อยู่กี่คนครับ สองคนครับสองคน แล้วคนบานาราทำไมควายไม่เป็นบานาราเนี่ย
อ่ะพี่พี่ขึ้นหัวก็ได้เดี๋ยวผมจับให้
มามามา มาชี้มาชี้มาชี้ มาชี้เลยจบ
ไประ วังหมากัดนะคะ เอามารวยดึงไป เอาพกนั้นใหญ่หนังไม่ได้หรอกลูก มารวยมารวย มารวยมารวยจะไปทำคนนะคะทุกคนค่ะ
ท่านวันนี้ท่านเอา
จ้าจ้าให้เจริญรุ่งเรืองแคบใจเจ็บไปคลายไหลโลกโชคลาภร่ำรวย
ครับผมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ลองมอบนั่นหนูแล้วใช่ไหมครับ มอบยังครับเรามอบครับ
ครับ พระราชทานกำลังใจ
นายระวังลื่น
เนี่ยเนี่ยเอาภาพนี้หน่อยอ่าอุ้มไปส่งเลย
อ๋อติดมา
เอาหกสี่นะ
เข้ามาแปดไหมเหรอ
เอามาแปดแต่ว่าก็มีออกไปแล้วพี่
สวัสดีครับ
กล้องด้วยนะมองกล้องด้วย มองกล้องพระองค์ท่านนะ องพระองค์ท่านฝากมาเยี่ยม
จะโคงเรือเขาดับเพลิงนี่แหละ
กลับมาแล้วครับ
แกจะมอบพัดลมเลย
กำนันกำนันเอาพัดลมออกให้หน่อย
เอาเลยนะ
กำนันกำนันขยับ
เรียบร้อยครับ
เอาพัดลมเอาพัดลมยายไป
ไม่จะนอนนี่เลย
น้องตั้งเกาะเลย น้ำล้อมรอบ
เดินเดินไม่ได้
มีมี